ตาหน่ายพี่น้อง เรื่องนี้ตาหน่ายอีหลี ไก่แพง หมูแพงขึ้นกิโลละเป็น 10 บาทเลยเด้อพี่น้อง ไก่มาจากไส คาดว่าพี่น้องก็คงสิฮู้บริษัทเขาดี ว่าบริษัทเขาดังขนาดไหน ขึ้นราคากันเป็นวึ่นวึ่นวึ่น พยายามมาซื้อจากเฮา จากสวน จากฟาร์ม จะแม่นเขาซื้อถืกคักแท้น้อพี่น้อง คิดไปละก็ได้ ตาหน่ายอีหลี จั่งซี้บ้านเฮามันผูกขาดเยอะเกินไปหรือเปล่า สำหรับข้อยมันคือคำถาม แต่อาจจะบ่ได้คำตอบก็ได้ เรื่องนี้ข้อยหน่าย แต่ว่าทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้เลย หวังรัฐบาลสิได้จั่งใด ในเมื่อรัฐบาลก็บ่ได้กล้ายัดข้ออิหยัง มันเป็นข้อตกลงของเขาตั้งแต่ใดเท่าใด ในมีระยะเวลากำหนด มีนู่นมีนี่ มีสัญญา มีนั่นมีนี่เยอะแยะ แล้วรัฐบาลมีการเปลี่ยนมือหมุนเวียนอยู่หลายปี บ่สามารถที่จะโยนให้เพียงรัฐบาลใหม่ที่เข้ามาปฏิบัติงานได้เพียงปีหรือปีกว่าได้เลยพี่น้อง เพราะว่ารัฐบาลมีงานเยอะแยะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจเขา แค่เรื่องจำนำข้าวเขาก็ปวดหัวพอแฮงแล้ว บินไปเบิ่งงานประเทศนั่นประเทศนี้ก็หมดเวลาไปหลายมื้อหลายเว็นแล้วเด้พี่น้อง เขาบ่ค่อยสิมีเวลามาเบิ่งเรื่องราคาหมู ราคาไก่ ราคาเห็ดให้เฮาดอก ว่าไปละก็ได้ เฮานี่ติต้องมารับกอกรับกรรม อ้าว เขาว่าจักบาทก็ต้องจก เขาว่าจักบาทก็ต้องจ่าย ฮ้อนอยากกินนำของเขาเนาะพี่น้อง สิว่าไปละก็ได้ ลางคนก็ว่า เออ ก็ซื้อไก่ตลาด ไก่ตลาดก็เป็นไก่ของเขานะ ราคานี่ก็ใช่เล่นๆ เอาอีหลี ราคาก็แล้วแต่เขากำหนด แล้วแต่เขากฎเกณฑ์ขึ้นมา บัดนี้คนขายปลีกย่อยอยู่ตลาดก็ต้องขึ้นราคาตามโรงงาน ตามหัวหน้าใหญ่เขาพาขึ้นล่ะเนาะพี่น้อง ไก่กาบ้านเฮามันก็บ่ค่อยสิมี บ่ค่อยสิได้เลี้ยงกินกันเองแล้ว ฆ่าเองก็บ่ได้ ยากอีก มีกฎระเบียบโน่นนี่นั่นเข้ามา เป็นข้อผูกมัด บ่ให้มีหนทางในการเลือก อย่างชุมชนเลี้ยงหมู ราคานี่ อุ้ย มาซื้ออยู่หน้าคอก ต่ำเตี้ยเลียดิน บ่ได้แม้แต่ค่าหัวอาหาร บ่ได้แม้แต่ค่าน้ำ ค่าเกียร์ เหงื่อ หันเว้าไปฮอดงัวอยู่หน้าเขียง ป๊าด ราคา 200 300 400 ว่ากันไป ตามไซส์ ตามขนาดเนื้อ ตามคุณภาพ ตามนั่นตามนี่ เข้าออกนอกบ่นอก ในบ่ในบ่ฮู้ละ ที่แน่ๆ ราคามาถึงเฮานี่แพงแพง แต่เวลาเขามาซื้อจากเฮา พี่น้อง สามโตหมื่นบ่ เว้าอีหลี อันนี้บ่ได้เว้าเป็นการใส่ร้ายเด้ ขายงัวกับมือเจ้าของเองนี่ล่ะพี่น้อง ก็ย้อนว่าย้ายเฮือนบ่ได้อยู่เลี้ยงเบิ่งแล้ว ก็เลยได้มีการขายงัว หรือว่าประกาศขาย หรือว่าอิหยัง นายหน้ามาให้แต่ละเทื่อหนึ่ง โอ้ย ว่าแต่สิเป็นลมพี่น้องเอ้ย งัวห้าโต 20,000 จั่งซี้ แต่ว่างวดล่าสุดนี่ก็ยังว่าดีขึ้นแหน่อยู่ งัวสองโตได้ 20,000 ไอ้ งัวห้าโตได้ 20,000 กว่า เบิ่งเอาติล่ะพี่น้อง แล้วไปเบิ่งราคาหน้าเขียงจักบาทล่ะ เว้าก็เว้าจักว่าค่าส่วนกลาง ส่วนเกิน ส่วนนู่นส่วนนี่ มันไปอยู่ไส ลางเทื่อก็ได้ หันว่ายางราคาขึ้น แม่นอยู่ราคาขึ้น แต่ข้อยบ่ได้กรีดเด้พี่น้อง เป็นหยังคือบ่ได้กรีด ใบหล่นหมดแล้ว พุ้นละ ราคาเขาลงพุ้นละ ข้อยจั่งสิได้กรีดยาง ราคายางที่มันขึ้น มันก็บ่แม่นว่าเป็นเฉพาะปีดอกพี่น้อง มันอาจจะเป็นช่วงที่ว่ายางของหลายๆ เจ้า มันมีการผลัดใบ เพราะว่าอากาศมันร้อนในช่วงที่ผ่านมา มันทิ้งใบเนาะพี่น้อง ทิ้งใบทั้งต้นเลยนะ ทิ้งใบจนเฮามีความกังวลว่า เอ๊ะ มันสิงอกคืนมาบ่ จนเดี๋ยวนี้เพิ่งป่งยอดออกมา บ่ได้กรีดนำเขาดอกพี่น้อง เว้าไปเว้ามาก็ได้แค่จ่ม ได้แค่ว่า เนาะ ราคาข้าวปลูกก็แพงแพง ไปซื้อข้าวปลูกเขาแพงกะด้อกะเดี้ย พะยามเฮาไปขายข้าวให้เขาโลละ 6 บาท 7 บาท โอ้ย จะแม่นเป็นตาน้อยใจคักเนาะพี่น้อง เป็นตาน้อยใจคักอีหลี หันเป็นเรื่องพวกนี้ตาน้อยใจแฮง เกษตรกรของเฮาสิบ่ตกต่ำ หนี้ ธ.ก.ส. สิบ่ทับคอได้จั่งใด เบิ่งเอาติล่ะ ราคาปุ๋ยก็อยู่พู้นเทิงดาว จักสิหากินแนวใดเนาะพี่น้อง ราคาน้ำมันก็ขึ้นเทื่อละลิตรละครึ่งบาท ทีละ 10 สตางค์ โน่นนี่นั่นขึ้นมาเรื่อยๆ น้ำมันหมอกน้ำมันพืชไปย่างเบิ่งในห้างเนี่ยนะพี่น้อง ขึ้นเอาปานสิวขึ้นหน้านี่ขึ้นคักขึ้นแน่ ของทุกสิ่งทุกอย่างขึ้น ค่าแรงเท่าเดิมค่ะ ค่าแรงน่ะ มีการประกาศว่าจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าของขึ้นก่อน หลายคนบอกว่าให้รัฐบาลไปคุมราคาสินค้า แล้วจะคุมในลักษณะแบบใด เพราะว่ารัฐบาลไปเก็บภาษีจากเขาที่ว่าค่อนข้างแพงใช่ไหม เขาก็มาขึ้นภาษี มาขึ้นเอาค่าเอากำไรจากเฮาไง เฮานี่ก็คือต้องมาจกเงินเจ้าของซื้อ ทั้งๆ ที่ลางเทื่อลางอย่างในมุมมองของเฮาอะ รัฐบาลอุดหนุนเราน้อย แต่ต้องยอมรับว่าตอนที่เป็นรัฐบาลทหารหรือรัฐบาลประยุทธ์นี่ก็แจกกันเป็นเบือนะ แต่ก็ยังว่าแหละ การที่เขาเอาเงินมาแจกเฮา เขาบ่ได้เอาเงินส่วนตัวเขาแจก เขาไม่ได้เอาเงินภาษีเฮามาแจก เขาไปกู้พี่จีนมาแจก พวกคุณก็รู้ๆ กันอยู่ว่าไปกู้มาจากไหน แล้วเมื่อมันเต็มจำนวน แล้วสิมาเรียกร้องให้รัฐบาลชุดใหม่เฮ็ดเหมือนรัฐบาลชุดเก่า มันเป็นไปบ่ได้เด้พี่น้อง กู้เงินเจ้าก็ฮู้ดี เวลามันเต็มวงเงินมันเป็นยังไง การกู้ไปเรื่อยๆ กู้ไปเรื่อยๆ มีแต่สิล้มละลาย บ่แม่นสิไปหาเงินมาใช้หนี้เขาได้ง่ายๆ เด้ เว้าก็เว้า มันบ่แม่นเรื่องของง่ายๆ แล้วการบริหารประเทศอะ มันมากมาย ขนาดเฮาบริหารในครอบครัว ในครัวเรือนของเฮา ก็ยังสิบ่พอกินบ่พออยากอยู่แล้ว บ่แม่นขี้ตดบ่ออกกับรัฐบาล รัฐบาลลางเทื่อรัฐบาลปานนี้ปวดหัวตายห่า แต่ก็อย่างว่าแหละ ลาวสิปวดหัวแท้บ่แท้บ่ฮู้แล้ว แต่ว่าลาวไปเที่ยวดู๋อยู่ แต่อย่างที่เห็นออกข่าวเนาะ อาจสิไปพักผ่อนยอกๆ แงกๆ คือเฮาล่ะมั้ง วันหยอกวันหยุดแวะไปเที่ยวนั่นไปเที่ยวนี่แน่เนาะ พอได้ไปตรวจไปเบิ่งไปแยงเบิ่งว่าสถานที่ท่องเที่ยวมันมีอิหยังเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วมันมีมาฟอกมาเฟียมาเยอะไหม เพราะว่าช่วงนี้มาเฟียก็เยอะเนาะ จีนเทาเอย รัสเซียเอย เยอรมัน สีดำๆ เทาๆ ก็เกลื่อน อินเดียแน่ สารพัดสารเพในจุดแหล่งท่องเที่ยวพี่น้อง เยอะมากจริงๆ เรื่องนี้เฮาต้องยอมรับเนาะ แล้วก็ปีนี้เหมือนกับว่ามีการเรียกร้องที่ว่าจะเก็บภาษีเงินรายได้ของฝรั่ง เงินได้ของฝรั่ง เงินได้ของคนไทยที่นำเข้าประเทศ มันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละมั้ง ก็ต้องทำใจเนาะพี่น้อง อยากอยู่ในประเทศเขาก็ต้องง้อเขาล่ะ หมูหมากาไก่แพงก็ต้องยินยอมจ่าย กัดแข้ว กัดฟัน ซื้ออยากซื้อกิน เป็นจั่งใด ท้องมันหิวเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ สิไปเว้าอิหยังมันก็บ่มีค่า เดี๋ยวเขาก็บอกว่าไปเลี้ยงสแต็กเองซะ หันมันยากขนาดนั้น ประมาณนี้ เขาก็คงจะ มุมมองแต่ละบุคคลมันก็ต่างกันออกไปเนาะพี่น้อง อย่างว่านั่นละ ไผมองจั่งใดก็มองจั่งซั้นล่ะ ข้อยมองจั่งซี้ ข้อยก็ออกมาจ่มซื่อๆ ดอก เพราะว่ามันก็บ่ได้มีราคา มีค่าอิหยัง ก็เพียงแค่จ่ม แค่ระบายความทุกข์ความคิดในใจ ในสมอง ในความรู้สึก และก็บวกกับข่าวที่ได้เบิ่ง ได้พบ ได้เจอ เอามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ ลางเทื่อข้อยก็ว่า เออ ข้อยก็จ่มเก่งอยู่ แต่ก็อย่างว่านั่นละ มันก็เป็นหน้าที่ของข้อยที่จะต้องออกมาจ่มแหน่ล่ะ เพราะว่าข้อยเฮ็ดยูทูบนินทาข่าวเนาะพี่น้อง เหตุเกิดจากการเฮ็ดนี่ก็เพราะว่าข้อยมักจ่ม มักเว้า เวลาเบิ่งข่าว เวลาเบิ่งหยัง มีความคิดแปลกแตกแยกจากชาวบ้าน ก็เลยเอามาลงสู่ เพื่อสิมีหมู่ มีพวกที่คิดคล้ายๆ กัน ออกมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้อง